ต่อมาดูข้อสอบ PAT สองนะครับในส่วนของวิชาเคมีข้อที่สี่สิบหกกันครับ ดูดูโจทย์ข้อที่สี่สิบหกตามพี่มานะฮะ สี่สิบหกนะครับสี่สิบหกเขาบอกว่ากระบวนการสลายตัวของทอเรียมนะครับเลขมวลเป็นสองร้อยสามสิบสองเลขอะตอมเก้าสิบนะฮะ นะเขาบอกว่าจะมีไอโซโทปกัมมันตรังสีหกตัวที่ปล่อยนะครับอนุภาคอัลฟาและมีไอโซโทปกัมมันตรังสีอีกสี่ตัวนะครับนะที่สลายตัวให้อนุภาคบีตา ผลิตภัณฑ์สุดท้ายของการสลายตัวคือข้อใดนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีนะครับก็เขียนสมการนิวเคลียร์ขึ้นมาสมการเดียวก็น่าจะจบครับ โอเคนะฮะเราสนรวบยอดเลยนะฮะวิธีการทำข้อนี้ทำงี้ครับเริ่มต้นมาเล่นมันเริ่มต้นจาก ที เอช นะฮะ ที เอช ข้างบนสองร้อยสามสิบสองครับข้างล่างเป็นเท่าไหร่นะเก้าสิบครับ แล้วเขาก็บอกว่ามันสลายตัวนะฮะโดยที่จะมีสลายตัวปั๊บแล้วมันก็สลายตัวต่อเนื่องไปนะครับโดยการสลายตัวนั้นมันจะให้รังสี นะอัลฟาหกตัวนะครับแล้วก็ให้รังสีบีตาอีกสี่ตัว นะฮะโดยเวลามันสลายตัวปั๊บเขาถามผลิตภัณฑ์สุดท้ายผลิตภัณฑ์สุดท้ายเว้นไว้นิดหนึ่งดีไหมฮะแล้วก็อัลฟากี่ตัวนะหกตัวอัลฟาก็คือ เอช อี ข้างบนสี่ข้างล่างสองครับ นะกี่ตัว หก อัลฟาหกตัวนะครับแล้วบีตาล่ะครับบีตาสี่ตัวบีตาคือ E ข้างบนศูนย์ข้างล่างลบหนึ่งครับ เขาถามผลิตภัณฑ์สุดท้ายฮะก็คือถามตัวตรงนี้ฮะ โอเคนะครับนะในเรื่องของสมการนิวเคลียร์มีความจริงว่าผลรวมของเลขอะตอมก็คือเลขข้างล่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาต้องเท่ากันและผลรวมเลขมวลก็คือเลขข้างบนครับทางซ้ายกับทางขวารวมกันต้องเท่ากัน พี่สมมติตัวนี้เป็น x ก่อนแล้วกันครับ นะฮะเลขข้างบนเป็นอะไรข้างล่างเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาหากันโอเคนะเรามาหากันวิธีการดูพี่เริ่มต้นดูจากเลขข้างล่างก่อน เลขข้างล่างฝั่งซ้ายมันเป็นเก้าสิบนะ ทางขวามันต้องเก้าสิบด้วยมันต้องเท่ากับทางขวาทางขวาตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่นี่หกคูณสองเป็นสิบสองถูกไหมฮะแล้วนี่สี่คูณลบหนึ่งตัวนี้จะเป็นลบสี่ฮะ เบ็ดเสร็จลบสี่เจอกับสิบสองมันจะเหลือแปดเหลือแปดแสดงว่าเลขข้างล่างตัวนี้ครับต้องเท่าไหร่นะ แปดบวกอะไรได้เก้าสิบก็ต้องบวกกับแปดสิบสองปะ ถูกไหมครับต้องบวกกับแปดสิบสอง โอเคเราได้แล้วครับว่าเลขข้างล่างต้องเป็นแปดสิบสองเลขข้างล่างเป็นแปดสิบสองก็เหลืออะไรครับช้อยหนึ่งเจ๊งสองเจ๊งเหลือสามกับสี่ หนึ่งเจ๊งไปแล้วสองก็เจ๊งครับเหลือสามกับสี่ที่ยังใช้ได้อยู่ โอเคนะครับ แล้วไงต่อดูเลขข้างบนกันดีกว่าครับ เลขข้างบนพี่เล่นสีน้ำเงินแล้วกันนะเลขข้างบนฝั่งซ้ายต้องเป็นสอง สาม สองฮะนั่นคือเลขข้างบน ทางขวาละครับหก สี่ ยี่สิบสี่ตัวนี้เท่าไหร่ไม่รู้เว้นไว้หนึ่งตัวนะหก สี่เป็นยี่สิบสี่นะฮะแล้วก็สี่คูณศูนย์ก็ศูนย์สนิทฮะ โอเคนะครับยี่สิบสี่บวกกับอะไรได้เป็นสองร้อยสามสิบสอง นะสองร้อยสามสิบส ง ยี่สิบสี่บวกอะไรได้สองร้อยสามสิบสองก็ต้องสองศูนย์แปดป่ะฮะ ใช่ไหม สองศูนย์แปดนะฮะ นะคำตอบก็จะต้องนะฮะมาละครับสัญลักษณ์นิวเคลียสของ X ข้างล่างต้องแปดสิบสองครับข้างบนต้องสองศูนย์แปดร่างแปดสิบสองบนสองศูนย์แปดนะฮะมีอยู่ choice เดียวให้เลือกครับก็คือ choice ที่ choice ที่สี่ get ไหมฮะไอเดียข้อนี้หมูจะตายครับ นะฮะสี่สิบหกพี่เคเฉลยข้อที่สี่นะครับ ผ่านฮะ